ธรรมบทภาคที่หกแปลโดยพยัญชนะยกศัพท์ เรื่องทานอันไม่มีทานอื่นเช่นกับตอนที่สอง นักศึกษาเปิดหนังสือไปหน้าห้าสิบห้า เริ่มตั้งแต่ราชาปิโทมนัสสัปปัตโตเป็นต้นไป ราชาปีแม้นว่าพระราชาโทมนัสสัปปัตโต ผู้ทรงถึงแล้วซึ่งความโทมนัส จิตตวาทรงดำริแล้วว่า สถาอันว่าพระศาสดา อากตวาไม่ทรงกระทำแล้วอนุโมทนังซึ่งการอนุโมทนาอนุชวิกังอันสมควรไม่หังแก่เรา เอวรูปายะปริสายะมเชทานังทัตวาทิตาสา ผู้ ถวายแล้วซึ่งทานยืนแล้ว ในท่ามกลางแห่งบริษัทมีอย่างนี้เป็นรูป วัตวาตรัสแล้วคาถังเอวะซึ่งพระคาถานั้นเทียว อุทายะเสด็จลุกขึ้นแล้วอาสนะจากอาสนะคโตเสด็จไปแล้วทานดังอันว่าทานอนานุชวิกังอันไม่สมควร มยาสถุอนานุชวิกังทานังอกตวากตัง เป็นทาน อันเรา ไม่กระทำแล้วซึ่งทานอันสมควรแก่พระศาสดา กระทำแล้วภวิสติจักเป็น อกัปปิยะพันดังเอวะอันว่าพันดาอันเป็นอกัปปิยะนั่นเทียว กัปปิยะพันดังอัตตวามยาทินัง เป็นของอันเราไม่ถวายแล้วซึ่งพันดาอันเป็นกัปปิยะถวายแล้วภวิสติจักเป็น เมอันเรา สัทธาราคุปิเตนะเป็นผู้อันพระศาสดาทรงพระพิโรธแล้วภวิตพังพึงเป็น สัทธารากาตุงอันว่าอันอันพระศาสดาทรงกระทำอนุโมทนังซึ่งการอนุโมทนาทานานุรูปังอันสมควรแก่ทานยัสสะกัสจิปุคลสานามะ ชื่อแก่บุคคลคนใดคนหนึ่งวัตติย่อมควรอิติดังนี้ คันตวาเสด็จไปแล้ววิหารังสู่วิหารวันทิตวาถวายบังคมแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดาอโวจาได้กราบทูลแล้ว เอตังวจนังซึ่งพระดำรัสนั่นว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทานังอันว่าทาน ทาตพยุตกัง อันควรแล้วแก่ความเป็นทานอันบุคคลพึงให้ เม อันหม่อมฉัน ณที่นางไม่ถวายแล้วกิงนุโขหรือนอแล อุทาหูหรือว่าอกัปปิยะพันดังเอวะอันว่าพันดาอันเป็นอกัปปิยะนั่นเทียว มยาอันหม่อมฉันอทัตวาไม่ถวายแล้วกัปปิยะพันดังซึ่งพันดาอันเป็นกัปปิยะ ทานานุรูปังอันสมควรแก่ทาน ที่นางถวายแล้วอิติดังนี้ สถานว่าพระศาสดาปุชีตรัสถามแล้วว่า มหาราชาดูก่อนมหาบพิตรเอตังการนังอันว่าเหตุนั่นกิงอะไรอิติดังนี้ ราชาว่าพระราชาอาหากราบทูลแล้วว่า อนุโมทนาอันว่าการอนุโมทนาทานานุชวิกาอันสมควรแก่ทานตุมเหหีอันพระองค์ณ กะตาไม่ทรงกระทำแล้วเมแก่หม่อมฉันอิติดังนี้ สถานว่าพระศาสดาอาหาตรัสแล้วว่า มหาราชาดูก่อนมหาบพิตร ทานังอันว่าทาน อนุชวิกังเอวะอันสมควรนั่นเทียวเต อันพระองค์ทินนางถวายแล้ว หิจริงอยู่เอตังทานังอันว่าทานนั่นอสทิสทานังนามะ ชื่อว่า เป็นอสทิสทานโหติย่อมเป็น อีทางอสทิสทานังอันว่าอสทิสทานนี้เกณจีอันใครๆสักกาอาจ ทาตุงเพื่ออันถวายพุทธศาแก่พระพุทธเจ้าเอกสาพระองค์หนึ่งเอกวารังเอวะสิ้นวาระหนึ่งนั่นเทียว ทานังอันว่าทานเอวรูปังนามะชื่อมีอย่างนี้เป็นรูป ทุตททางเป็นทานอันบุคคลถวายได้โดยยากปุณะอีกหัวติย่อมเป็นอิติดังนี้ ราชาว่าพระราชาปุชีทูลถามแล้วว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอัตภาเวคันเมื่อความเป็นอย่างนั้นสันเตมีอยู่ ตุมเหอันว่าพระองค์ทั้งหลายนากริธาไม่ทรงกระทำแล้วอนุโมทนาซึ่งการอนุโมทนาทานานุรูปัง อันสมควรแก่ทานเมแก่หม่อมฉันกัสมาเพราะเหตุไรอิติดังนี้ สถานว่าพระศาสดาอาหะตรัสแล้วว่า มหาราชาดูก่อนมหาบพิตรอหังอันว่าอาตมภาพนักกริงไม่กระทำแล้วอนุโมทนาซึ่งการอนุโมทนาทานานุรูปังอันสมควรแก่ทานเตแก่พระองค์ ปริสายะอสุทัตตาเพราะความที่แห่งบริษัทเป็นบริษัทไม่หมดจดแล้ว อิติดังนี้ ราชาว่าพระราชาปุชีทูลถามแล้วว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญโทโสอันว่าโทษ โกนุโขอะไรหนอแรโหติย่อมมีปริสายะแก่บริษัทอิติดังนี้ อาถาครั้งนั้นสถาอันว่าพระศาสดา อโรเจตวาตรัสบอกแล้วจิตตวารังซึ่งวาระแห่งจิต อมจานังของอมาตย์ทั้งหลายทวินางปีแม้สอง อาสารัญโยแก่พระราชานั้น อาเจคีตรัสบอกแล้ว กาเล อนุกัมปังปฏิจจา อนุโมทนายะอกตภาวัง ซึ่งความที่แห่งการอนุโมทนาเป็นกริยาอันพระองค์ไม่ทรงกระทำแล้ว เพราะอาศัย ซึ่งความอนุเคราะห์ในอมาตย์ชั่วกาละ ตรงนี้นะครับบางคนอาจจะรวบแปลเฉพาะคำว่า อนุโมทาอนุโมทนายะอกตภาวังนะครับจะแปลว่า ซึ่งความที่แห่งการอนุโมทนาเป็นกริยาอันพระองค์ไม่ทรงกระทำแล้ว แล้วก็มาแปลปฏิจจาเพราะอาศัยอนุกัมปังซึ่งการอนุเคราะห์กาเลในอมาตย์ชั่วกาละอย่างนี้ก็มีก็อาจจะได้นะครับ แต่ที่รวบแปลนะครับเพราะว่าคำว่าปฏิจจตัวนี้ที่ผมรวบแปลนะครับ ปฏิจจตัวนี้จะสัมพันธ์เข้ากับคำว่าอากตะขีดนะครับก็คือเข้าครึ่งศัพท์ก็ว่าอากตะแล้วก็ขีด ไม่กระทำเพราะอาศัยนะครับ เพราะฉะนั้นที่ถูกก็ควรจะรวบแปลแต่กาละเป็นต้นไปแต่ที่ผ่านมานะครับจะมีบางประโยคที่ผมไม่ได้รวบทั้งหมดแบบนี้นะครับจะรวบเฉพาะที่เกี่ยวข้องจริงๆแล้วก็แปลทีละศัพท์แต่ที่จริงที่ถูกก็ควรจะรวบตั้งแต่กาละมาจนถึงอกตภาวังนะครับเพราะว่ามันมีคำว่าปฏิจจะตัวนี้ซึ่งอยู่ข้างหน้าเข้าครึ่งศัพท์สัมพันธ์เข้าครึ่งศัพท์ก็คืออกตะนะครับ ราชาอันว่าพระราชาปุชิตวาตรัสถามแล้วว่า กาละ ดูก่อนกาละกิระได้ยินว่าเอวังจินตนังอันว่าความคิดอย่างนี้เตอันท่าน จินติตังคิดแล้วสัจจังจริงหรือ อิติดังนี้ วัจเนครั้นเมื่อคำว่า เอวังจิตนังอันว่าความคิดอย่างนี้มายาอันข้าพระองค์จิติตังคิดแล้วสัจจังจริงอิติดังนี้กาเลนะอนามาชวากาละวุเตกราบทูลแล้ว วัตวาตรัสแล้วว่า มยิครั้นเมื่อเราสถิงกาปุตตาธาเรหีด้วยบุตรและทาระทั้งหลายมะมะของเรา อคเหตวาไม่ถือเอาแล้ววัตถุซึ่งวัตถุสันตกลางอันเป็นของมีอยู่ตวะของท่าน เทนเตถวายอยู่วัตถุซึ่งวัตถุสันตกลางอันเป็นของมีอยู่อัตโนของตน อาหานิอันว่าความเบียดเบียนกาอะไร โหติย่อมมีตุยหังปีแม้แก่ท่าน ยังวัตถุอันว่าวัตถุใดมยาอันเราทินนังให้แล้วเตแก่ท่าน ตังวัตถุอันว่าวัตถุนั้นทินนังเอวะเป็นวัตถุอันเราให้แล้วนั่นเทียวโหตุจงเป็นปณะแต่ว่าตวังอันว่าท่าน นิคมะจงออกไปตรงนี้ลงหีลบหินะครับอารัตโตจากแว่นแคว้นเมของเราอิติดังนี้ นิหริตวาทรงนำออกแล้วตังกาลังซึ่งอมาตย์ชื่อว่ากาละนั้นรัฐาจากแว่นแคว้นปโกสาเปตวาทรงยังราชบุรุษให้ร้องเรียกแล้วชุนหังซึ่งอมาตย์ชื่อว่าชุนหาปุชิตวาตรัสถามแล้วว่า กิระได้ยินว่าเอวังจินตนางอันว่าความคิดอย่างนี้เตอันท่านจินติตังคิดแล้วสัจจังจริงหรืออิติดังนี้ วัจเนครั้นเมื่อคำว่า เอวังจินตนางอันว่าความคิดอย่างนี้มยานข้าพระองค์ จินติตังคิดแล้วสัจจังจริงอิติดังนี้ชุนเหนะอนามัตชื่อว่าชุนหาวุเต กราบทูลแล้ว วัตวาตรัสแล้วว่ามาตุละดูก่อนลุงสาธุอันว่าดีละอาหังอันว่าเรา ปะสันโนเป็นผู้เลื่อมใสแล้วอัสมิย่อมเป็น ตวางอันว่าท่านขเหตวาถือเอาแล้วราชังซึ่งความเป็นแห่งพระราชามะมะของเรา เทหีจงถวายทานังซึ่งทานทิวสานิสิ้นวันทั้งหลายสัตตะเจตมยาทินนะนิยาเมนะเอวะ โดยทำนองแห่งทานอันเราถวายแล้วนั่นเทียวอิติดังนี้ นิยาเทตวาทรงมอบให้แล้วราชังซึ่งความเป็นแห่งพระราชาสัตตาหังตลอดวันเจ็ด ตาสาชุนหสาแก่อมาตย์ชื่อว่าชุนหะนั้น อาหากราบทูลแล้วสัทธารังกะพระศาสดาว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญตุมเหอันว่าพระองค์ทั้งหลายปัสทา ขอจงทรงทอดพระเนตรกระนังซึ่งการกระทำภาลสะแห่งคนพาล พาโลอันว่าคนพาลอทาสีได้ให้แล้วปหารังซึ่งการประหารทานเนในทาน มยาเอวังทินเน อันอันหม่อมฉันถวายแล้วอย่างนี้อิติดังนี้ สถาอันว่าพระศาสดา วัตวา ตรัสแล้วว่า มหาราชาดูก่อนมหาบพิตรอามะขอถวายพระพรเอวังอันว่าอย่างนั้น พาลานามะเชื่ออันว่าคนพาลทั้งหลายอนาพินนทิตวา ไม่ยินดียิ่งแล้วทานังซึ่งทานปรัสสาปุคคลสาของบุคคลอื่น ทุกติปรายนาเป็นผู้มีทุกติเป็นที่ไปในเบื้องหน้าโหนติย่อมเป็น ปณะส่วนว่าทีราอันว่านักปราชญ์ทั้งหลายอนุโมทิตวาอนุโมทนาแล้วทานังซึ่งทานปเรสังปีชนานังของชนทั้งหลายแม้เหล่าอื่นสักขะปรายนาเอวะเป็นผู้มีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้านั่นเทียวโหนติย่อมเป็นอิติดังนี้ อาหะตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้ว่า ชนาอันว่าชนทั้งหลายกทยิราผู้มีความตนีวชันติย่อมไปเทวโลกังสู่เทวโลกณเวหามิได้แล พาลาหเวอันว่าคนพาลทั้งหลาย นาประสังสันติย่อมไม่สรรเสริญทานังซึ่งทาน จะส่วนว่าทีโรอันว่านักปราชญ์ อนุโมทมาโนเป็นผู้อนุโมทนาอยู่ ทานังซึ่งทานโหติย่อมเป็น โสทีโรอันว่านักปราชญ์นั้น สุขีเป็นผู้มีความสุขปรัตถโลเก ในโลกอื่นโหติย่อมเป็น เตนะเอวะธนานุโมทนาปุญเยนะ เพราะบุญอันบังเกิดแล้วแต่การอนุโมทนาซึ่งทานนั้นนั่นเทียว อิติดังนี้ อโถอันว่าอัดว่า ทัทะมัจฉริโน ผู้มีความตนีกระด้าง อิติดังนี้ตถาปเตสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทัสสะแห่งบทว่ากยิราอิติดังนี้ ชนาอันว่าชนทั้งหลายอาชานนกาผู้ไม่รู้อิทะโลกาปรโลกัตถังซึ่งประโยชน์ในโลกนี้และประโยชน์ในโลกอื่น อิติชื่อว่าพาลา ปณิโตอันว่าบัณฑิตอิติชื่อว่าทีโรอโถอันว่าอันว่า โสทีโรอันว่าบัณฑิตนั้น อนุภวมาโนเสวยอยู่ ทิพสัมปติงซึ่งสมบัติอันเป็นทิพย์สุขีชื่อว่าผู้มีความสุข ปรโลเกในโลกอื่นโหติย่อมเป็นธนานุโมทนาปุญเยนะ เพราะบุญอันบังเกิดแล้วแต่การอนุโมทนาซึ่งทาน เตนะเอวะนั้นนั่นเทียว อิติดังนี้ ปททวยสะแห่งหมวดสองแห่งบทว่าสุขีปรัตถาอิติดังนี้ เทศนาวสาเนในการปฏิสลงแห่งเทศนาชุนโหอันว่ามาชื่อว่าชุนหา ปฏิทหีตั้งอยู่เฉพาะแล้วโสตาปฏิภเลในโสดาปฏิผล เทศนาอันว่าพระเทศนาสัจจิกาเป็นเทศนาเป็นไปก็ด้วยวาจามีประโยชน์อโหสิได้มีแล้ว สัมปตาปริสายปี แม้แก่บริษัทผู้ถึงพร้อมแล้ว ชุนโหอันว่ามาชื่อว่าชุนหาโสตาปันโนเป็นพระโสดาบันหุตวาเป็น อาทาสิได้ถวายแล้วทานังซึ่งทาน รัญโยทินนานิยาเมนะเอวะโดยนิยามแห่งทานอันพระราชาทรงถวายแล้วนั้นเทียวสตาหังตลอดวันเจ็ด อิติดังนี้แล อารัญโยตัวนี้หากชถีเป็นตติยานะครับ อาสาทิสาทานวัตถุอันว่าเรื่องแห่งทานอันไม่มีทานอื่นเช่นกับ นิธิตังจบแล้ว